สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสที่ 11 นะคะ หลังจากเซิร์ฟปิดปรับปรุงและได้เปิดตามปกติ พี่โคก็เพิ่มอีเวนต์มาใหม่ถึง 2 อีเวนต์ด้วยกันค่ะ อีเวนต์แรกเป็นทัวร์อีเวนต์ เป็นอีเวนต์ที่เล่นกับบอท ในตัวอีเวนต์นะคะ ระบุไว้ชัดเจนว่าเราต้องเก็บแต้มถึงเท่าไหร่ และจะได้ของรางวัลอะไรบ้าง 250 แต้มได้ 15,000 GP การ์ดโอนเวล 4,000 EXP ได้ 2 ใบ 500 แต้มได้ 15,000 GP การ์ดโอนเวล 4,000 EXP 2 ใบ เบ็ดเสร็จนะคะ ถ้าเก็บครบ 3,000 แต้ม จะได้รางวัลรวมเงิน GP 200,000 GP การ์ดโอนเวลนักเตะ 4,000 EXP 24 ใบค่ะ อีเวนท์ที่ 2 เป็นอีเวนต์ออนไลน์นะคะ มีด้วยกัน 4 challenge เป็น challenge เดียวกันกับอาทิตย์ที่แล้วเลยค่ะ เก็บครบทั้ง 4 challenge จะได้การ์ดโอนเวล 10,000 EXP 3 ใบ การ์ดโอนเวล 4,000 EXP 4 ใบ และเงินอีก 8,000 GP นะคะ เป็ดเสร็จถ้าเคลียร์ครบทั้ง 2 อีเวนต์จะได้เงิน 208,000 GP การ์ดโอนเวล 4,000 EXP 28 ใบ การ์ดโอนเวล 10,000 EXP 3 ใบนะคะสำหรับคลิปนี้เจนก็มีข้อมูลข่าวสารมาบอกเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย